สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปอยแล้วนะคะ ไม่ได้ลงคลิปนานมาก วันนี้เราก็เลยจะมากินมาม่าเผ็ดที่สุดในโลกกันนะคะ ทุกคนนี่พี่ปอยซื้อมา ลองซื้อมากินดูนะว่า เอ้ย มันจะเผ็ดแบบขนาดไหน เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะจ๊ะทุกคน นี่นะพี่ปอแกะออกมา มันก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคนนี่เส้นมันจะดำๆแบบนี้นะนี่เห็นไหมก็มีซองให้ เดี๋ยวเรามาเริ่ม ลองดูกันเลยจ้ะ รอแป๊บหนึ่งนะ โอ้โหระหว่างรอเราก็หาอะไรกินกันดีกว่า พิซซ่า บางกอก ช่วงนี้มีโปรซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ต้องรีบกินก่อน จำได้นะ ตอนนี้เวลา 4 ทุ่ม เห็นเราก็รู้แล้ว กินดึกมาก เดี๋ยวเราจะมาแกะ นี่ เผ็ดตาแตกเนี่ย เผ็ดตาแตกหรือเปล่า โอ้ แดงเลยอะ น่ากลัวมากเลยทุกคน โอ้ สยองมากเลยอะดูดี ลอง น้อยๆก่อน ออกเปรี้ยวๆโอ้โห แค่คำแรกก็เผ็ดแล้วอะ เผ็ดกว่ามาม่าเกาหลีนะ กินปุ๊บเผ็ดปั๊บเลยอะ มันเผ็ดแต่มันอร่อยนะ เผ็ดอ่ะ ทำไมเผ็ดอะไรขนาดนี้ เขากินกันได้ไง ลองซีเลยอะ โอ้ ต้องว่า โอ้ยเผ็ดอ่ะ โอ้เผ็ดมากเลยทุกคน กินของแก้เผ็ดก่อน นี่ เรามีโดนัทแก้เผ็ด เยอะเยอะ เนื้อสับปะรดนะ ไม่ไหวแล้วทุกคน โดนัทก็เอาไม่อยู่ จะบอกว่าเผ็ดมาก อีกสักคำมันอร่อยอะแต่มันเผ็ดเนี่ย ถ้าเป็นตอนสาวๆนะสู้ตายนะแต่ตอนนี้มันแก่แล้วไงกินแล้วมันก็เผ็ดอะ กินแล้วก็เผ็ดอะ คำสุดท้ายแล้ว ไม่ไหวอะ แทบจะร้องไห้เลยทีเดียว กินน้ำก่อน เผ็ดมาก รู้สึกรอบนี้เผ็ดหมดเลย ไปแล้วค่ะไม่ไหวเลยเผ็ดมาก เสียดาย แต่ไม่ไหวจริงๆไปแล้วค่ะแล้วเจอกับพี่ปอยในคลิปต่อไปนะคะ เผ็ดสุดๆ พ่นควันได้หรือพ่นแล้ว